สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อยู่กับผมนะครับน้าเจี๊ยบ channel นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตากข้าวกันนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการตากข้าวนะครับ วิธีการตากข้าวนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงครับ ตอนนี้เรากำลังเอารถเข็นนะครับ รถเข็นตากข้าวนะครับ เดี๋ยวขนข้าวตรงนู้น ตรงนี้นะครับ ไปโกยไปใส่ไว้ที่ตะข่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะตามกันไป
ไอ้กระจ้าอ้อยมามุยเสีย
เดี๋ยวแซะก่อน
แกบอกบ้านเรียกห้อยนะเวียง
โกยมาเลยครับ โกยมา เด็กๆมาช่วยกันนี่ อันนี้เด็กๆรถถัง
พี่บูมไม่ได้มาเลยพี่บูมไม่ได้
อันนี้ครับ ดูการโกยข้าวนะครับ นี่เขาก็ใส่ไปใน
ครับ
รถเข็นนะครับ โอ้วันนี้ได้ข้าวเยอะมากเลยครับ ไม่รู้กี่ตันนะเนี่ย แต่เยอะมากนี่ตลอดทางเลย
ยังเกี่ยวไม่หมดบอก
ยังเกี่ยวไม่หมด
เกี่ยวอีก 2 ปี อีกประมาณ
เนี่ยครับฤดูการเกี่ยวข้าวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะวุ่นวายนิดนึง
ใช้แรงงานเยอะ ตอนตากแต่มันแค่ระยะสั้น 2-3 วัน พลังงานจะหมดภายในวัน2 วันนี่แหละ เคยตากข้าวครั้งแรก
<laughs> คนนู้นบอกเพิ่งเคยตากข้าวครั้งแรกนะครับ
อยู่ลานก็ไม่ได้ตาก
ก็ปีหนึ่งก็ทำครั้งเดียวนะครับ ก็
จะเหนื่อยหน่อยครับ
เหนื่อยหน่อย
มาไปก่อนเต็ม
เต็มรถแล้วนะครับ พอก่อนพอก่อน นี่นะ เดี๋ยวเราเอารถคันนี้นะ ไปเทตรงนู้นนะ นู่นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ริมถนนนะครับ รถวิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่ครับ <coughs> ขนไป อันนี้ตากก็เพื่อจะให้มันแห้งนะครับ น่าจะสัก2 วัน ตอนนี้มันชื้นอยู่มันเพิ่งเกี่ยวมาเมื่อวาน นี่ครับยังชื้นๆอยู่นะครับ เรียกว่า ความชื้นน่าจะประมาณ 40-50 เทตรงไหนพี่โป้ย นี่ครับ ใส่กระบะรถมาแล้วก็มาเทนะครับ ตรงไหนที่มัน ไม่สม่ำเสมอแล้วก็เกลี่ยให้มันเท่ากันนะฮะ นี่ ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วงนี้ก็เขาจะมาตากกันตามถนนหนทางนะครับ เต็มไปหมดเลยครับเหลือไว้ข้างเดียวให้รถวิ่งนะครับ นี่ครับรถก็จะมาแล้ว นี่ครับก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวนาเรานะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานโอ้รถวิ่งเร็วมาก ไหนที่เกียร์อยู่ไหนเนี่ย นะครับวิธีเกี่ยวเขี่ยให้มันเรียบนะครับ ให้มันเสมอเสมอกัน ก็ นี่นะครับ เราก็จะ เกลี่ยให้มันเรียบนะครับ มันจะได้แห้งครับ ส่วนที่รองพื้นนี่เขาเรียก อะไรนะตะข่ายเหรอ ตะข่ายเขียวนะครับ ตะข่ายเขียว เอาไว้รอง ข้าวนะครับ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบ เพื่อจะให้มันแห้งนะครับ ข้างบน อันนี้ต้องคอยกลับไปกลับมาด้วยนะครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตของชาวนานะครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็มาถ่ายทอด ความรู้ ให้ผู้ชมได้ดูนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นวิถีชีวิต การเป็นชาวนานะครับ ลองดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ